แต่งงาน
ครับผม
ครับผมเป็นไง
ตอนนี้ก็ใกล้มากแล้วฮะเหลือเวลาประมาณเดือนนิดๆเองฮะก็เราจะแต่ง2 พฤษภาคมอะครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนละ
ตอนนี้ โหตอนนี้กำลังวุ่นวายเลยฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังอยู่ในช่วงที่แบบ คืออย่างที่บอกไปว่าคือเราทำทุกอย่างเองครับก็ค่อยๆเตรียมแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับเราก็ค่อยๆเตรียมทุกอย่างการ์ดโครงสร้างของงานแต่งงานต่างๆงานตกแต่งทุกอย่างเตรียมแล้วก็ เริ่มที่จะเห็นภาพเริ่มเข้าไปคุยทางโรงแรมนะครับว่าแบบเดี๋ยวรูปแบบงานจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ส่วนตัวเจ้าสาวตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตัวเจ้าสาวตอนนี้ก็กำลัง
วุ่นวาย
<laughs> เขากำลังวุ่นวายการทำครับคืออย่างของที่ใช้ในการตกแต่งในงานผมใช้กระดาษนะครับคือมันเป็นกระดาษรีไซเคิลจากโรงงานครับแล้วก็มันเข้ากับธีม eco ที่เราทำทีนี้แฟนผมเขาจะมีความสามารถในเรื่องของการทำงาน craft งาน DIY เขาก็เป็นคนลงมือในการที่จะผลิต ประดิษฐ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันใช้ในการตกแต่งเองเลยนะฮะก็ค่อนข้างเหนื่อยที่บ้านเหมือนอารมณ์เป็นโรงงานนะฮะเขาก็นั่งทำของเขาไปครับ
กังวลอะไรไหมฮะใกล้จะถึงแบบนี้ละ
กังวลว่ามันจะทันหรือเปล่านะตอนนี้หลักๆก็คือทันไหมแล้วก็กลัวว่าคนที่มาเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับงานเราคืองานผมมันไม่ได้มีความแบบหรูหราเลิศเลออลังการอะไรครับมันก็เป็นงานที่เราจัดแบบเรียบง่ายดิ เพราะงั้นก็แต่เราก็อยากจะให้งานมันออกมาดีนะครับให้ทุกคนที่มารู้สึกประทับใจกับงานว่าแบบงานเราอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการลงทุนเยอะแต่ว่าเราก็พยายามคิดทุกจุดจริงๆแล้วมันก็เกิดจากการที่เราแบบเราลงแรงเองจริงๆครับ ก็สัก 70-80% แล้วนะฮะสำหรับการเรื่องของการเตรียมตัวแต่ว่ามันก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็พยายามจะเรียกฝ่ายแบบฝ่ายทำงานที่มาช่วยประสานต่อครับแบบมีเพื่อนที่จะมาช่วยทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าทีมงานที่ทำโครงสร้างต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีมงานเป็นประมาณไหนครับ
ทีมงานของผมมันจะเป็นเหมือนธุรกิจของผมอะครับคือผมทำธุรกิจพวกกระดาษของขวัญอยู่ทีมงานเราก็จะนำเอากระดาษกับเรื่องของความเป็น eco friendly เข้ามาใช้ในงาน
ครับผม